ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน อยู่กับ ช่องช.ช่างเตี้ยนะครับ สวัสดีปีใหม่ FC ทุกท่านนะครับ ปีใหม่ผ่านพ้นไป อันนี้ก็เริ่มงานกันแล้วครับวันแรกของการเริ่มงานของปีนี้ นี่นะครับ บรรยากาศก็เหมือนเดิม ครับ แตนก็ยังอยู่ กำลังจะได้พ่นสีครับ รถดำก็ยังอยู่ครับ รอชิ้นส่วนอีกบางอย่าง นี่ คันนี้ก็ เพิ่งเข้ามาเมื่อ2 วันที่แล้วครับกำลังเริ่มทำให้ นี่ก็จะเป็นตัด ฝาข้างลงนะครับ พอดีใส่เยอะ ใส่ได้เยอะเกินครับ จาก60ตัดเหลือ50นะครับ นี่ครับ ตัดออกแล้ว ดูครับ สภาพขอบข้าง เอาที่จะเอาได้ครับ ไม่ต้องเน้นมากจะของว่างั้น ใช้ไปก่อน ยังไงจะพับ ฝาข้างไหม แต่ ให้มาตัดลงพอได้ใช้ไปก่อนนะครับ แดดร้อนมากครับ จะเอาเข้าข้างในก็ แคบไปนิดหนึ่ง ช่วงเสาร์นี่มันแคบไปนิดหนึ่ง พอดีตัดขอบออกก่อนนะครับ จากนั้นก็ค่อยมาวัดให้เหลือ50แล้วก็จะเอาขอบนี้มาใส่เหมือนเดิม ค่อนข้างยากนิดหนึ่งครับเพราะเหล็กมันผุ มีแต่ขีดดินขีดสนิมตัดยากครับแล้วก็จะเชื่อมยากด้วย ดำก็ นี่ครับตามสภาพ ไม่เป็นไรครับค่าเที่ยวเท่ากัน ผมยังไม่ดูเลยเป็นเครื่อง ตัวไหนเนี่ยโอ้ เครื่อง6สูบเลยครับ 6B น่าจะเป็น 6BG อ่ะ ถ้าเราไม่ผิดนะ 6BD นะ ดูเลยตัวหลังมันลบ แสดงว่าวางเครื่องใหญ่มาครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นหัวตัว120 130นะครับ มันจะคล้ายๆกัน เป็นตาหวานนะครับ ส่วนกันโน้นมันจะเป็นตา คู่ มันจะเป็นตาเดียว เป็นตาหวาน รถคน แบบพอเพียงนะครับ รถขนาดนี้ก็เหลือๆ เครื่องก็ใหญ่แล้ว เหลือครับ หากินได้เหมือนกัน ค่าเที่ยวเท่ากัน วิ่งงานทุกวันนะครับวันนี้ กระบะก็ค่อนข้างยาว ฝาข้างก็สูง เลยมา ทำการตัดลงสัก 10 เซน ก็จะได้เหลือ 50 ครับ งานแรกของปีนี้ ที่หยุดมาก็หลายวันครับ เป็นอาทิตย์เลย ดีที่อู่มีงานนิดหน่อย ในตอนนี้ก็ นี่น่าจะได้ลงสีจริงนะครับ วันนี้ก็จะได้ลงสีจริงแล้ว อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้ออกครับ คันนี้เสร็จก็ จะมีรถดำมาอีกคันหนึ่งครับ จะมาทำ รถดำเล็ก นี่ ครับ ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ พอดีเราจะเริ่มทำงาน คันนี้ คันแรกของปี โอเคครับ สวัสดีครับ